นิทานไทย
ดนตรีเครื่องสาย
เกรดดีวิชาดนตรีหมายความว่าอย่างไงมีรา
หนูขอโทษค่ะพ่อ ก็หนูไม่ชอบเปียโน
เอาเกรดดีของลูกออกไปซะพ่อขอคิดก่อนว่าจะทำยังไงกับลูกต่อ
คิดถึงแม่จังทุกวันเลย พ่อไม่เข้าใจหนู ทำไมไม่เคยเห็นหีบใบนี้มาก่อนนะ ดับพายุในใจ <laughs> ฉันว่าฉันมีพายุในใจจริงๆแหละ นี่มันคือยังไงกันเนี่ย
มีราพ่อขอโทษที่ตะคอกใส่ลูกนะ ทุกอย่างมันตึงเครียดไปหมดพอไม่มีแม่ลูกอยู่พ่อไม่ควรตะโกนใส่เลยก่อนที่จะเสียแม่ไปลูกรักเปียโนมากพ่อไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น
หนูไม่รักมันอีกแล้ว มันทำให้หนูคิดถึงแม่ และมัน เจ็บปวด
พ่อเข้าใจ
แต่หนูมีไอเดียค่ะ ถ้าเกิดว่าหนูเปลี่ยนเครื่องดนตรีล่ะ
เปลี่ยนเครื่องดนตรี มีราพ่อไม่คิดว่าจะมีเงินซื้ออันใหม่ให้ลูกได้
ไม่ต้องซื้อค่ะ หนูเจอไวโอลินที่ชั้นบนห้องใต้หลังคา
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ อยู่ในหีบเก่าๆค่ะ หนูใช้มันได้ บางทีอาจจะชอบกว่าเปียโนก็ได้
โอเค ลองไวโอลินดูก็ได้แต่ลูก
ต้องหาครูสอนคนใหม่ หนูรู้ค่ะ หนูจะหาเอง
เชิญครับ อ้าวมีรามาสิ เข้ามาเข้ามาก่อนเร็วเข้าปิดประตูด้วย
ขอบคุณที่รับฉันเป็นศิษย์นะคะแฮโร
ได้ไม่ต้องห่วงหรอกมีราเชิญเลยขอดูไวโอลินหน่อย
ไวโอลินเหรอ
ใช่แล้วเอาไวโอลินออกมาสิ โอ้โห ไม่เคยนึกเคยฝันมาก่อนเลย
มีอะไรเหรอคะ ฉันเล่นได้หรือเปล่า
เธอเล่นได้อ๋อได้สิฉันไม่ได้กังวลจุดนั้นเลย มันคือเรื่องอื่นนะ บอกหน่อยสิว่าเธอจะไวโอลินนี้ที่ไหน
ที่ห้องใต้หลังคาในหีบเก่าๆค่ะ <laughs> ทำไมคะ มันวิเศษเหรอคะ
มีรา เธอค้นพบไวโอลินที่สำคัญที่สุดในบรรดาไวโอลินทั้งหมดที่มีเลยนะ
คุณนี่ตลกจัง มุกนี่ขอซื้อเลย
ฉันหัวเราะอยู่เหรอ
นั่นคือรูปไวโอลินของฉันใช่ไหม
ใช่แล้ว มีรา ไวโอลินของเธอไม่ใช่ธรรมดานะมันมีความสามารถในการควบคุมอากาศด้วย
แฮโรยินดีที่ได้พบคุณวันนี้นะคะ ฉันจะขอตัวดีกว่า
เดี๋ยวก่อน ฉันรู้ว่ามันประหลาดนะให้ฉันทำให้ดูนะขอร้องละ
<gasps> เป็นไปไม่ได้ บังเอิญแน่ๆ ลองเล่นอย่างอื่นสิคะ
นี่คืออิลวิโอลิโนเดลเมเตโอ ไวโอลินลึกลับที่ควบคุมอากาศได้ ขึ้นอยู่กับว่าเธอเล่นสายของมันยังไง ตอนฉันยังเด็กครูสอนออเคสตราคนแรกของฉันให้หนังสือเพลงมาเล่มหนึ่ง เขาเล่าตำนานของอิลวิโอลิโนเดลเมทิโอให้ฟัง ว่าเป็นไวโอลินวิเศษที่ทำสิ่งมหัศจรรย์ได้ และยังก่อหายนะครั้งใหญ่ได้ด้วยเพลงในหนังสือนี้จะเล่นได้เฉพาะไวโอลินตัวนี้เท่านั้น แต่ในโลกไม่มีเครื่องดนตรีนี้มานานแล้ว
และฉัน ก็มีอิลวิโอลิโนเด
อิลวิโอลิโนเดลเมเทโอ ใช่เธอได้ค้นพบเครื่องดนตรี ที่หายสาบสูญไปนาน จนไม่มีใครจำมันได้ แต่ฉันจำได้ ทันทีที่ฉันรับเธอเป็นศิษย์ฉันก็นึกถึงหนังสือเล่มนั้น มิรา เธอกำลังถืออาวุธทรงพลังแสนยิ่งใหญ่อยู่
ฉันไม่อยากได้มัน
ไวโอลินเลือกเธอ
เลือกฉัน เหมือนมันมีชีวิตเหรอ
มีชีวิตไม่ไม่ไม่แต่มันลึกลับมีเวทมนต์ทรงพลังใช่ เธอต้องเตรียมพร้อมรับใช้อิลวิโอลิโนเดลเมเทโอ
แล้วทำไมล่ะคะ
มันอาจจะเลือกนายคนอื่นที่ประสงค์ทำความชั่วร้ายนะสิ อิลวิโอลิโนเดลเมเทโอตื่นขึ้นแล้วฉันรอเธออยู่ <laughs> มาสิมา นั่นแหละ
ดูนั่นสิ
ไม่ไม่นะไม่มีทาง เธอเรียกฉันมาที่รักฉันรู้สึกถึงเธอได้ในอากาศรอบตัวฉันฉันจะหาเธอจนเจอ เมื่อเพิ่มอิลวิโอลิโนเดลเมเทโอแล้ว ฉันก็จะครบทุกอย่างของออเคสตรา ไฟ น้ำดินอารมณ์ในไม่ช้าอากาศ เมื่อทุกอย่างบรรเลงพร้อมเพรียงกัน ฉันจะสามารถควบคุมโลกได้ ไม่มีใครหยุดฉันได้การทำลายล้างครั้งใหญ่ความกลัวการบงการเพื่อฉันคนเดียว <laughs> เธอเรียนรู้ได้เร็วกว่าลูกศิษย์คนไหนที่ฉันเคยรู้จักมันเลย
ไม่ใช่ฉันหรอก คุณต่างหาก เป็นครูที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ
ฉันเพียงแต่หวังว่าจะได้สอนเธอได้มากกว่านี้เธอหลบซ่อนสิ่งนี้ไม่ได้อีกแล้วล่ะกองกำลังกำลังจะตามหาเธอ
ฉันพร้อมค่ะ
ใช้สภาพอากาศให้เป็นประโยชน์ฉันไม่รู้ว่าพวกมันจะโจมตีเมื่อไหร่แต่พวกมันกำลังมาแล้วมีราฉันรู้สึกได้
ฉันก็ด้วย คุณเป็นใคร
ฉันคือคนที่กำลังจะเอาไวโอลินคันนั้นไปจากเธอ ฉันคือมาเอสโตร และฉันมาเพื่อรับรางวัลของฉัน
ฉันไม่ให้คุณหรอก
หยุดฉันไม่ได้หรอก
ไม่นะ
<laughs> ผลแค่นี้ฉันไม่กลัวหรอก
กลัวไว้หน่อยก็ดี
<laughs> เอา เอาสิ เอาอีก เฮ้อ ไม่ มันไม่ควรเป็นแบบนี้นี่
แล้วมันควรจะเป็นยังไง
เธอต้องกลัวฉันสิ
ฉันไม่กลัวใครทั้งนั้น
อะไรนะ
ฉันจะแสดงความเมตตาและไว้ชีวิตคุณ แต่มันมาพร้อมกับคำขาด
อะไรก็ได้ อะไรก็ได้
มอบเครื่องดนตรีทั้งหมดให้ฉัน
ไม่ได้นะ
มอบวงออเคสตราทั้งหมดมาและฉันจะไว้ชีวิตคุณ ถ้าคุณไม่ทำตามที่ฉันบอก เดาได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนี้ ไม่ว่าทางไหนฉันก็จะได้เครื่องดนตรีไปอยู่ดี
ทั้งหมดเป็นของเธอเอาไปเลยเอาไป
และออกไปจากที่นี่ซะอย่าได้กลับมา
ว้า
ทั้งหมดนี้คุณต้องดูแลค่ะ
ฉันจะปกป้องมันด้วยชีวิตมิราแน่ใจนะว่าอยากให้ฉันเก็บไว้ที่นี่
ฉันนึกที่ที่ปลอดภัยกว่าอยู่กับครูสอนที่ให้ฉันควบคุมพลังไม่ได้อีกแล้วล่ะคนที่แสดงให้ฉันเห็นว่าฉันมีบางสิ่งที่มอบให้โลกนี้ได้มากกว่าที่ฉันเคยจินตนาการไว้
แล้วมาเอสโตรล่ะหายไปตลอดกาลเลยเหรอ
เขาไม่กลับมาแล้วค่ะ อุ๊ย เกือบลืมเลย ฉันกับพ่อคืนดีกันแล้วนะคะ